มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหลังงามของนักร้องสาวน่ารักเสียงดี อย่างพลอยชมพูญานนีน ที่ซื้อจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองสำหรับพลอยชมพูเป็นนักร้องและนักแสดงลูกครึ่งไทยเยอรมัน มีชื่อเสียงจากการแสดงมิวสิกวิดีโอเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้ของวง เกสโนวา เธอได้ cover เพลงออกมามากมาย จนทำให้เธอมีชื่อเสียง จนได้ออกซิงเกิลแรกแนวป๊อปร็อกเป็นของตัวเอง ก่อนหน้านี้พลอยชมพูได้ออกมาร้องไห้ดีใจที่ศาลสั่งให้คุ้มครอง ห้ามคู่กรณีแทรกแซงการทำงาน เกี่ยวกับคดีฟ้องกับค่ายเดิม ที่สั่งห้ามพลอยชมพูสตรีมมิ่งผลงานเพลงของตัวเองในทุกแพลตฟอร์ม จากการไม่ปฏิบัติตามสัญญา และเรียกร้องค่าเสียหายสิบหลัก ในที่สุดพลอยชมพูออกมาแจ้งข่าวว่าศาลได้ตัดสินคุ้มครองมิให้คู่กรณีมาแทรกแซงการทำงานของเธอแล้ว โดยได้ย้อนเล่าเหตุการณ์จนเธอปล่อยโฮด้วยความดีใจ ก่อนอื่นแอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านใหม่ที่พลอยชมพูซื้อจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง จะสวยงามแค่ไหนเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านของพลอยชมพู สวยงามไม่เบาเลยทีเดียว เป็นบ้านสุดภูมิใจที่ซื้อจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองทั้งหมด เธอได้โพสต์ภาพบ้านหลังใหม่ที่ซื้อไว้เมื่อสองปีที่แล้ว แต่เพิ่งได้ย้ายเข้ามาอยู่ งานนี้มีทั้งแฟนคลับและเพื่อนๆในวงการเข้าไปแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย เธอได้โพสต์ภาพบ้านลงบนอินสตาแกรมพร้อมกับมีข้อความว่า ซื้อบ้านมาสองปีแล้ว วันนี้ได้ย้ายมาอยู่สักที ถึงแม้จะยังทำบ้านเสร็จมาได้แค่ครึ่งทาง เพราะเรา plan ทำบ้านค่อนข้างเยอะมากๆ แต่ทำมาได้เท่านี้ก็ภูมิใจในตัวเองมากๆแล้ว บ้านหลังนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรากลับมามีเป้าหมายในชีวิตอีกครั้ง เพราะตั้งแต่จองปุ๊บต้องหาเงินไม่หยุดเลย ฮ่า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 บ้านทั้งหลังนี้เป็นน้ำพักน้ำแรงของเราเองทั้งหมด ซื้อมาตั้งแต่บ้านยังไม่ตอกเสาเข็มด้วยซ้ำ จนวันนี้เพื่อนบ้านย้ายกันเข้ามาครบแล้ว เหลือเราคนสุดท้ายนี่แหละ พอมาทำงานแบบอิสระ มันก็เหนื่อยกว่าเดิมมาก แต่มันก็ทำให้เราโตขึ้นมากๆด้วย อยากจะขอบคุณแฟนคลับและพี่ๆที่ร่วมงานกันมาทุกคนที่ support และคอยให้โอกาสพลอยชมพูตลอดนะคะ ไว้ถ้าทุกอย่างเข้าที่มากขึ้น จะมาอัปเดตบ้านใหม่นะงับ ก่อนหน้านี้เธอยังเคยโพสต์คลิปบ้านลงบนอินสตาแกรมและเผยว่าบ้านหลังแรกของพลอยชมพูเสร็จสักที วันนี้เป็นวันที่เรารอคอยมานานมาก ก็คือวันที่เรามาตรวจรับบ้านนั่นเอง เราเริ่มจองบ้านตั้งแต่ต้นปี ตั้งแต่บ้านยังไม่มีเสาสักต้นเลย แล้วก็อัปเดตความคืบหน้าการก่อสร้างบ้านมาเป็นระยะระยะ ซึ่งก็ใช้เวลาก่อสร้างรวมๆแล้วประมาณเก้าเดือนเลยทีเดียว วันตรวจรับบ้านเราก็ใช้บริการของบริษัท เจ เอ็น House นะคะ พี่ๆดูแลตรวจเช็คความเรียบร้อยของการก่อสร้าง การตกแต่งภายในต่างๆอย่างดี เพื่อให้ทางโครงการแก้ไขก่อนวันโอนบ้าน พลอยชมพูก็ต้องขอขอบคุณ เจ เอ็น House ที่มาให้บริการในวันนี้ด้วยนะคะ ซึ่งบ้านหลังแรกของพลอยชมพูเนี่ยก็อยู่ในกทมนี่เอง มีเนื้อที่ แปดสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร สี่ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ แล้วก็มีที่จอดรถอีก สาม คัน ตั้งแต่เรากลับมาเริ่มทำงานเพลงอีกครั้ง ตอนต้นมกราคม ส องพันยี่สิบสอง เนี่ยเราก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะต้องซื้อบ้านหลังนี้เป็นของขวัญให้กับตัวเองให้ได้ ซึ่งมันก็เป็นแรงผลักดันให้เราตั้งใจขยันทำงาน แล้วก็มีความสุขกับการทำงาน ตอนนี้เราก็จะเป็นหนี้แล้ว แต่ก็เป็นหนี้แห่งความสุขแหละ เพราะมันเป็นกำลังใจให้เราสู้ต่อไป ทำงานต่อไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อต้นปีที่ผ่านมาทางพลอยชมพูก็ได้ออกมาแจ้งข่าว กรณีที่ต่อสู้มานานเกี่ยวกับคดีฟ้องร้องกับค่ายเดิมที่สั่งห้ามพลอยชมพูสตรีมมิ่งผลงานเพลงของตัวเองในทุกแพลตฟอร์ม จนในที่สุดเธอก็ออกมาแจ้งว่าศาลได้ตัดสินคุ้มครองมิให้คู่กรณีมาแทรกแซงการทำงานของเธอแล้ว โดยเจ้าตัวอย่างพลอยชมพูได้ออกมาลงคลิปวิดีโอย้อนเล่าเหตุการณ์ว่าตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากที่ได้มีการฟ้องร้องค่ายเก่าไปในระหว่างที่รอศาลตัดสินในปี สองพันยี่สิบห้า พลอยชมพูก็ไม่มีเพลงไหนได้ขึ้นสตรีมมิ่งเลย เนื่องจากคู่กรณีแจ้งแพลตฟอร์มคนกลางให้ถอนเพลงและห้ามเอาเพลงของพลอยชมพูทั้งหมดขึ้นทุกแพลตฟอร์มเลย แจ้งทั้งๆที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินคดี ปีที่แล้วก็เลยไม่ได้ปล่อยเพลงของตัวเอง เพราะที่ผ่านมาทำไปก็สูญเปล่า โปรโมทก็ลำบากพลอยชมพูเลยเก็บเงินที่ไม่ได้ทำเพลงไปให้ทนายแทนเพื่อทำเรื่องร้องขอต่อศาลให้คุ้มครองไม่ให้คู่กรณีมาแทรกแซงการทำงานของเราอีก ใช้เวลาทำเรื่องจนถึงวันที่ศาลอนุมัติคำขอประมาณครึ่งปี จนมาถึงวันที่รอคอยศาลได้อนุมัติแล้ว เราจะได้ทุ่มเทและเต็มที่กับการทำงานเพลงสักที เราได้อนุมัติจากทางศาลแล้วที่จะได้คุ้มครองมือสั่นเลย ปีนี้จะได้ปล่อยเพลงเยอะๆรัวๆแล้ว เพราะทำไปมันก็ได้ไม่เสียเปล่า ขอบคุณศาลที่ให้ความยุติธรรม ขอบคุณแฟนคลับที่คอยเป็นกำลังใจและเติมพลังใจให้พลอยชมพูสู้มาตลอดหลายปี และทำให้รู้สึกว่าไม่ได้สู้อยู่คนเดียว แล้วก็ขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสในการทำงานต่างๆ ทำให้เรามีกำลังมากพอที่จะสู้คดีไปถึงที่สุด เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องเสียงดีที่สามารถซื้อบ้านด้วยตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อย เก่งไม่เบาเลยทีเดียว ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ